กราบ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 สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม Blackfrisk คนเดิมผู้เดิมเจ้าเก่านะไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กจะเป็นผู้ใหญ่จะเป็นคนหรือจะเป็นควายคุณก็สามารถเป็นควายเลยทีเดียวเป็นคนหรือเป็นควายคุณก็สามารถดูช่องผมได้นะครับ สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่นเกม Roblox นะกับ map ชื่อว่าอะไรนะนี่วิ่งมาดูตรงนี้เลยครับ Base War Base War ก็พี่ละ Bed Wars Beta นะฮะเป็น map ที่เอ่อคนสร้างเดียวกับเอ่อน่าจะเป็นคนสร้างเดียวกับ The Island นะที่ที่เป็นเกาะแล้วก็ให้เราไป craft ของฟาร์มของนะซึ่งผมก็ยังไม่ได้อ่านดูทีนะแต่เราจะไปเล่น map นี้ก่อนเพราะ map นี้เป็น map ที่ทำเหมือนเอ่อถ้าจะพูดว่าได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก Bedwar Minecraft แหละโอเคเราไม่พูดมากเราไปเล่นกันเลยมีทีมสองทีมสี่เราไปเล่นทีมสี่อยากอยู่คนเยอะๆนี่มีดาว <laughs> โอ้ยช่วงนี้ผมรู้สึกเหมือนน้ำหนักผมขึ้นยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> โอ้ยใช้โมเดลเป็นตัวเหลี่ยมๆอย่างนี้ ร็อกๆนี่รู้สึกว่าหุ่นล่ำสันขึ้นมาทันทีเลยนะนี่ก็จะเป็น bedwar โอ้ยังไม่ทันพูดเลย นี่ไอเก็บเหล็กนะเก็บเหล็กเสร็จแล้วเราก็จะเอาเหล็กไปซื้อกับพ่อหนุ่มคนนี้นะก็จะมีดาบมีบล็อกมีอะไรมากมายนะขั้นแรกเราต้องเออซื้อเรื่องอะไรซื้อนี่มากันก่อนนะซึ่งถามว่าผมเล่น bedwar เป็นหรือเปล่าผมเล่นไม่เป็นนะถึงผมจะมี minecraft ของแท้ผมก็แทบจะไม่ได้เล่น bedwar เลยนะนี่ก็เหมือนเป็นการลองเล่น bedwar เป็นในตัวนะจ๊ะเชื้อเชื้อไปวางขนแกะปิดเตียงไว้นะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีคนมาตีเตียงเราแล้วถ้าคนมาตีเตียงเราเตียงเราหายแล้วก็แตกนะเพราะเราจะเกิดใหม่ไม่ได้นะแต่ถ้าเราโดนเขาตีเตียงแตกนะฮะเราก็จะเกิดไม่ได้เหมือนกันตายแล้วตายเลยนะคนที่เหลือรอดเป็นทีมสุดท้ายก็จะชนะไปไหนฮะเขาไปเอา emerald เพื่อไปเอา emerald เพื่อไปเอา emerald โอ้เพื่อนโอ้เพื่อนเอาไปหมดเลย อ๋อมันยังไม่เกิด emerald ขอหน่อย แค่หนึ่งอัน หนึ่งอันแล้วอุ้ยสองอัน สองอันนี้ อุ้ยสองอัน emerald อู้สุดยอดเลย <laughs> emerald emerald ของฉันโอ้ โอ้ฉันหมดเลยโอ้ยตกใช่ emerald <laughs> โอ้ยโดดเกินลืมดูทางโอ้ emerald โอ้หายทั้งตัวเลย ไม่ต้องพูดถึง emerald แล้วตอนนี้ไม่เหลือขี้เลยโอ้ยก็ต้องมารอเหล็กอันนี้ก็ต้องอันนี้นะเอา diamond นะซึ่งเรายังไม่มี diamond นะ emerald นี่น่าจะเอาไปซื้อนี่ไง ดาบเพชรนะเอา emerald มาซื้อ ตอนนี้ทีมเราทีมสีเขียวนะอยู่มีอยู่ประมาณหนึ่งเอ่อหนึ่ง สองสามสี่นะมีสี่ทีมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะดูไม่รู้เรื่อง โอเคแล้วก็มีอะไรมีธนูธนูใช้ iron เยอะใช่ไหมเลย นี่ใช้ยี่สิบนะสำหรับดาบหิน ขอดาบหินก่อนได้ไหมยังไงก็ตายเกิดได้เรื่อยๆใช่ไหมล่ะก็ไม่เสียหายงั้นเราลองไปใส่กับใครสักคนดีกว่ามามามาเฮ้ยนั่นใครอ่ะ นั่นมันใคร ใครก็ไม่รู้โอ้ กูตกโอ้ โอ้พระเจ้านี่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 ได้ละ วิ่งได้ตลอด เฮ้ย emerald เพื่อนอย่างกูเก็บ ไม่เก็บเราเก็บเองนะ อ้าวอร่อย โอเคไปเก็บอันนี้ต่อ งับ เว้ยเฮ้ยเกือบตก <laughs> เข็ดแล้วนะ ไม่ใช่ไม่เข็ดนะเมื่อกี้ตกมาแล้วนะ <laughs> ต้องดูดีๆก่อนโดดนะเดี๋ยวจะคุยกับลากม่วง <laughs> อุ้ยเกือบตกเฮ้ยเสียววูบาบ ไปเรากลับฐานดีกว่าเราได้ ของที่เราต้องการละเห็นเสื้อเพื่อนแล้วผมใจคอไม่ดีเลยผมเห็นแล้วผมนึกว่าศัตรูมาอ๋อไม่ใช่ เอาเอาแล้วตายละแล้วผมไม่มีบล็อกอ้าวคุณผู้ชมนะผมลืมซื้อบล็อกมา เจริญพอแล้วเอ้ยเราเดินไปทางนู้นก็ได้เราเดิน เขาเรียกว่าอะไรเราเดิน ลัดเลาะลัดเลาะเอาแต่ผมว่าผมไปบ้านแดงนี่ผมว่าผมน่าจะโดนตีตายแน่ๆเลยฮะคุณผู้ชม เพื่อนเราขอยืมทางหน่อยนะ เพื่อนเราขอยืมทางหน่อยนะเออเออเออเราขอยืมทางหน่อยนะอย่าอย่าอย่าทำเราเออเออโอ้ <laughs> ตก กูจะกลับบ้านขอยืมทางหน่อยไม่ได้หรือไงโอ้พระเจ้าช่วยโอ้เกิดใหม่อีกแล้วโหนี่ผมเกิดใหม่ยี่สิบรอบแล้วนะผมสู้เขาไม่ได้เลยเขาใส่เกราะผมไม่ได้ใส่เกราะอีกอย่างเขาตีมตกอีกต่างหาก โอเคผมอยากจะบอกว่าผมโคตรจะกากเรื่อง พี วี พี เลยนะผมมันคุณเลยก็จะไม่คุณก็เลยจะไม่ค่อยเห็นผมเล่นเกม พี วี พี สักเท่าไหร่เพราะผมกาก <laughs> เหตุผลง่ายไหมเหตุผลง่ายแหละ ปึ๊บปึ๊บคนนี้เขายืน เอ เอฟ เค นานเนาะโอเคปล่อยเข้าไปเนี่ยเอาขนแกะมาวางเอาวางลึกๆไปเลยนะ จะได้ไม่รู้นะว่าเตียงเราอยู่ม่องใสเนี่ย อ่ะวางไปเอาเยอะๆเลย เอาไว้หาเตียงไม่เจอเลยทีเดียว ตอนนี้เอ่อ ตอนนี้เพื่อนเขาก็ไปหาของมาเรื่อยๆนะฮะก่อนที่จะไปบวก ตอนนี้ธนูธนูนี่ใช้ตั้งสี่สิบเลยนะนี่ได้ธนูแล้วอ่าฮะ เอ้ย ก็ต้องมีลูกธนูสิธนูไม่ใช้ลูกธนูได้ไงอันนี้ก็ต้องรออีกอ่ามาละ โอ้โหพี่แก เอ เอฟ เค จนได้เกาะเหล็กเลยทีเดียว อ่าธนูสองเซตเอ๊ะผมซื้อสองเซตไม่ใช่เหรอทำไมมันได้เซตเดียวอ่ะ เอาใหม่สิ โอเคเมื่อกี้นี่จะบั๊กนะหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือผมดูผิด ก็ไม่แน่ใจนะฮะ นี่ธนูกดค้างก็จะเป็นการยิงไป มีบอกระยะด้วยก็ดีหน่อยนะสำหรับคนที่เล่นธนูชัวร์โอ้ไม่โดน <laughs> โดนก็แปลกแล้วโคตรพ่อโคตรแม่ไก่นี่อะไรเนี่ยอ๋อเพื่อนอัปเกรดอีกแล้วโอ้โหเพื่อนที่ทำงานดีๆนะผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เพื่อนรอหน่อย เราต้องฟาร์ม โอ้โหเหล็กไหลมาเร็วมาก ขอบคุณมากที่เพื่อนเอามาอัปเกรด ขอบคุณมากที่เพื่อนเอามาอัปเกรดคืออะไร ธนูอะลูกธนูซื้อเยอะๆเลยเนี่ยลูกธนูเนี่ยใช้เยอะนะได้ทีละแปดลูกนี่มาอ๋อสิบหกเหล็กสิบหกก้อนได้ธนูแปดลูกพระเจ้าช่วย อ่ะเอาเข้าไปเอาเข้าไป เต็มที่เต็มที่รู้สึกว่าจะต้องเอาบล็อกเลยนะผมว่าบล็อกเนี่ยควรจะมีมาก มีเยอะๆเลยยิ่งดี เกมนี้ก็จะดีหน่อยนะเวลาที่มีคนเข้ามาใกล้ฐานมันจะเห็นชื่อเป็นสีๆเลยนะมันเลยทำให้ดู แยกง่ายหน่อยนะระหว่างเพื่อนกับศัตรูเนี่ย เป็นอะไรที่ดีเลยทีเดียว ฮัลโหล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  ฮัลโหลไม่มีใครอยู่เลยเลย โอ้ไม่โดนอะไรเลย ปิ้ว เออนี่ก็ยิงธนูรัวๆได้นะเหมือนไหมครับเนี่ย ไปดูซิเพชรดียังเพชรดียังคืออะไรเพชรมีหรือยังโอ้ยคนเดินนี่ก็เซียนเหลือเกิน ถ้าคุณผู้ชมเล่นอะไรถ้าเห็นผมเล่นขาตาก็ต้องทำใจนะเพราะผมเล่นไม่เป็นนะ <laughs> คนเล่นไม่เป็นเนี่ยแต่มีน้องมีน้องคนหนึ่งแนะนำผมมานะผมก็เลยมาลองเล่นอ่ะก็อัดไปเลยแล้วกัน <laughs> ยังไงก็เล่นละอ่ะอัดไปเลยแล้วกันเอ้ยพ่อหนุ่มคนนั้นอ่ะ หนุ่มน้อย นี่ไงหนุ่มน้อย <laughs> โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษ บอกว่าไม่ได้ตั้งใจไงไม่ได้ตั้งใจทำเพื่อนนายแต่เพื่อนนายอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรต่อล่อไง รู้จักป่ะต่อล่ออ่ะ นี่ไงต่อล่ออ่ะฮะเอาล่วงล่วงอย่าอย่ามาไฟสไนกับพี่โอ้ยตกใจหมดเพื่อนโอ้โหมาทุดตุ้ยมาสะดุ้งเลย ว่าไงว่าไงมาอีกปะ ไม่ใช่หันมาอีกทีบ้านแตกนี่ฮาเลยนะ โอเคดูถ้าจะไม่มาแล้วก็ปล่อยเข้าไปแล้วกันไปละ กลับบ้านกันเถอะเรา อุ้ยเพชรสามมาเลยเหรอนี่เพื่อนโยนให้เราหรือเปล่าเนี่ยเออใช่นะกด E ก็เป็นการดู inventory นะอุ้ยขอบคุณสำหรับคนติดตามจ้ะจุบุจุบุ โอเคนะ breaking อันนี้ตีเร็วขึ้นผมว่ายังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะฮะก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เกราะนะฮะเกราะเหล็กหกสิบมาจัดมา เหล็กหกสิบนะฮะเหล็กหกสิบ โหเหล็กเหล็กเด้งเร็วมาก เพื่อนงานดีเนี่ยเพื่อนงานดีนี่เกาะไม้ <laughs> กูกำลังได้เกาะไม้เพื่อนไม่ได้เกาะเหล็กกันหมดละ what the heck โอเคเราไป เอาไปเอาแบบไปเอา diamonds กันนะไปเอา place place กันเลยเดี๋ยว ต่อทางดีๆหน่อยสิโอ้ยกูละเสียวตกแล้วเกิน เฮ้ยอะไรน่ะ อะไรน่ะ ธนูเหรอ โอ้ no ไม่นะโดนจริง โอ้พระเจ้าผู้หญิงยิงฉันเออขนม โอ้โห ตั้งจะเป็นป้อมปราการ barricade เลยนี่นี่ยิงเลยนี่ยิงเลย นี่นี่เดี๋ยวยิงเลยนะนี่นี่เอาโดนละโดนละนี่ อย่ามาแหย่มกับคนแม่น คนแม่นสนูร์ เอ้ยโหมี มีชะแง้มออกมา คิดว่าไม่โดนเหรอใช่ไม่โดน ผมไม่โดนจริงๆนะคุณผู้ชมผมเล็งไม่ได้เพราะมันลูกเล็กมากนะ อ่ะโดนละ เออนั่นแหละ เนี่ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหไม่ยิงคืน ไอ้หนุ่มคนนี้ มียิงคืนว่ะอ่านั่นนั่น อ่านั่นนั่น อ่านั่นโอ้ชีลูกหมด <laughs> โอ้พระเจ้า ลูกหมดกลับบ้านก่อนเด้อดาบเหล็กนะที่ขุดอ่ะ iron อะไรก็ว่าไปอันนี้สี่ emerald นะซึ่งผมไม่ได้เก็บมาผมเก็บทีไรผมแม่งตายหาตลอดเลยผมก็เลยไม่เก็บแล้ว <laughs> เลยไม่เก็บละ เก็บทีไรตายตลอด ขนแกะถูกนะซื้อมาเยอะนะฮะนี่ลูกธนูมีเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า เนี่ยผมพร้อมจะไปสอยหน้าใครยัง สีส้มนี่เหลือคนเดียวนะฮะสีส้มบ้าเลยสีเหลืองสิสีเหลืองนะเหลืออีกคนเดียว บ้านของนายน่ะฉันขอแล้วนะ ฉันขอแล้วนะบ้านนายนะเอ้ยเรียบร้อย ลาก่อนนะสีเหลืองบอยสีเหลืองบอยลาก่อนนะเอ้ยเจ้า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 โอ้เขาน่าจะยอมแพ้ไปแล้วนะเรียบร้อยเสร็จผม บ้านสีเหลืองก็เป็นของเราเหล็กเขาเป็นของเราทุกอย่างของเขาเป็นของเราหมดเลย โอเคเรียบร้อยนะเราก็ได้บ้านสีเหลืองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคตอนนี้ก็เหลือแค่สีแดงนะที่กำลังประจันหน้ากับเราอยู่ โอเคผมก็จะกลับบ้านละ อ่าได้บ้านเขาละก็กลับเลยแล้วกัน ชืบชืบเออเดินตกนี่ฮา <laughs> ฮาทั้งประเทศเลย ฮาอยู่คนเดียวเนี่ย ไปละ ชืบอาชาเพชร ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะเพชรนี่ก็ไม่ได้ใช้ละนอกจากรู้สึกเพชรจะได้แค่อัพฐานนะอุ้ยอุ้ย อุ้ยสีแดงว่ะสีแดงอะ สีแดงแรงสามเท่าเอ้า แรงสามเท่าปะล่ะ นี่ไงแรงสามเท่าไม่ล่าแรงสามเท่าเดี๋ยวก็ยิงหนัก แหกเลย <laughs> ยิงหนักแหกเลย อ่ะตีตีตีไป อย่าให้มานะรู้สึกว่าสีแดงนี่จะเริ่มมาเอาเราแล้วนะฝั่งผมนี่บอกได้เลยว่าฝั่งผมนี่สายฟาร์มนะถ้า <laughs> ผมนี่บวกเอาบวกเอา <laughs> บวกแล้วก็ตายบวกแล้วก็ตายผมเนี่ยผมนี่ฟาร์มรัวๆ ผมเป็นพลธนูนะนี่พลธนู เก๋ไก๋ สไลด์ไซกิ้งนะฮะ เดี๋ยว emerald นะอยากจะได้เกราะเพชรกับชาวบ้านชาวช่องเขามากนะ โอ้ยชีสหมายถึงชีสนะฮะหมายถึงชีสโอ้ยชีส นี่ emerald ของอัว emerald ของอัวนี่ไงนี่ไงยิงเลย emerald ของอัวยิงเข้าไปสามนัดโดนสามนัด <laughs> อย่า emerald ของอัว อย่านะอย่าบังอาจมาแย่ง emerald ของอัว ของอัวคงเดียว เพื่อนเอ๋ยขอทางกลับหน่อย <laughs> ขอเพื่อนแต่ต่อเองเนี่ยขอบใจมากเพื่อน โอ้ยอย่ามาบังสิเฮ้ยต่ออัดหัวทำไมเนี่ยไปละ emerald ได้มากี่อันห้าอันนะห้าอันน่าจะได้เอ่อกรอบเพชรใช่ไหมกรอบเพชรหรือเปล่าโอ้โหแม่เอ้ยแปดอัน เป็นลมนะฮะแปดอันเลยเหรอ ก็เยอะไปนะบางทีอ่ะเอ้ยโอ้โหตกใจ เพื่อนเพื่อนปามาตอนนี้เหลือสองทีมแล้วทีมเขามีสี่ทีมผมมีสามนะ บอกได้เลยว่าผมค่อนข้างจะได้เปรียบเรื่องระยะไกลนะถ้าเขาจะวัดกับผมนี่ก็จะลำบากหน่อยนะนี่ยิงไปเลย มามา มาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ เป็นอะไรใช่ไหมตอนนี้ห้า ห้าแล้ว หก รีบต่อรีบต่อ โอเคเจ็ดอันสุดท้ายเม็ดสุดท้ายที่เราจะได้ก่อเพชร แปดโอเค เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพ่อหนุ่มคนนั้นน่ะ พ่อหนุ่มคนนั้นน่ะโอ้ยเอ้ยโอ้โหตกใจหมดคุณผู้ชมเห็นผมวางไหมเมื่อกี้ผมวางไปแล้วบล็อกหายเว้ย เฮ้ยโอ้โหเกมอย่าอย่านะหยุดการบั๊กไว้ หยุดการบั๊กของนายไว้ก่อน นายทำอย่างนี้เราหัวใจวายตายได้เลยเนี่ย เอาเงียเตียงทั้งหมดจะพังในอีกหกสิบวิ นี่คือเขาบีบให้เราสู้กันฟาร์มกันนานเกินไม่ยอมบวกกันสักที โอ้พระเจ้าช่วยฝั่งเขาฆ่าเยอะมากผมรู้สึกระแวงระแวงฝั่งผมนี่ไม่ค่อยจะมีประสบการณ์เขาเรียกว่าประสบการณ์น้อยฟาร์มเยอะๆนะฮะ แหมมีฐานเป็นของตัวเองด้วย แต่ไงซะเตียงก็อยู่ข้างล่างนะ ถ้าเตียงพังก็คือหกสิบวินี้เราจะไม่ใช่หลังจากนี้คือเราจะต้องบวกกันอย่างเดียวแล้วนะฮะคือเราต้องไปใส่กันอย่างเดียวเลย โอเคก็ลูกธนูก็มาเยอะๆเลยแล้วกันนะจัดลูกธนูมาเก้าร้อยล้านอันนะผมเป็นพลธนูที่ดีของเพื่อนๆนะรู้สึกว่าเพื่อนนี่จะแทงอย่างเดียวเลยผมเป็นธนู เขาเรียกว่าอะไร archer archer เขาจะเอาหญิงเล่นทำเตียอะไรเนี่ย อ๋อเพื่อนปลาไม่ปลามาปลาไม่ปลามาคืออะไรปลาไปปลามาทำไม โอเคเตียงจะพังแล้วในสิบวินาทีนะฮะ บอกเลยฟาร์มนานมาก อ่ะมามามา พอเราจะไม่ได้ซื้อแล้วนะก็ต้องดองไว้ก่อนนะดองไว้ก่อน <laughs> ดองไว้ก่อนแมตช์หนึ่งนี่นานมากเล่นแมตช์หนึ่งนี่โคตรนานคือไม่ใช่นานตรงไหนนะนานตรงฟาร์มนี่แหละโอ้ยฟาร์มกันรัวๆ ฟาร์มกันแบบเอาตายอะผมเนี่ย <laughs> ฟาร์มเอาบ้า เขาจะมาสองทางนะเดี๋ยวผมต้องยิงสอยเขาจากทางนี้ เอาเอาตกไปแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วระวังนะบอกเลยว่าถ้าเผลอนิดเดียวผมยิงร่วงเลยนะฮะระวังนะฮะผมยิงแม่นอยู่นะถึงผมจะไม่เคยเล่น bedwar แต่ผมก็พอจะยิงธนูแม่นนะฮะเพราะว่ามันมีเส้นเส้นยืดๆเหมือนก๋วยเตี๋ยวเนี่ยทำให้ผมยิงโดนอยู่นะ อ๋อนี่คือจะยิงกันอยู่อย่างเงี้ย <laughs> ยิงกันอยู่อย่างเงี้ยผมว่า <laughs> พรุ่งนี้จบ อ่ะพรุ่งนี้จบอ่ะพรุ่งนี้จบก็จบพรุ่งนี้อ่ะเหลือสองคนเนี่ยก็ไม่ยอมนะไม่มีทางยอมอยู่แล้ว เกมเมอร์อะไร ไม่ยอมหรอกเกมเมอร์แล้วก็เกมเมอร์เหมือนกัน ผมจะไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนยิงยิงยิง ยิงยิงยิงธนูธนูธนูด้วยความเร็วแสงโอ้โหเขา pro player minecraft มาเก่ามาเก่ามาเก่าได้ยังไง มาเก่าแล้วเอาเอาเอานั่น pro player minecraft นั่น pro player minecraft นั่น เขารอรีเลือดชัวร์เลย ไปละ นี่นี่ตีคนที่อยู่ในหางเขาตีคนที่อยู่ในหางเขาตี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 ผมได้เปรียบอ่าเรียบร้อยเขาตายไปแล้วตอนนี้เหลือแค่ pro player ไหมครับคนนั้น หายไปไหนเนี่ย pro player ไหมครับ ตอนนี้คือเหลือหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะ เหลือผมแล้วก็ pro player ไหมครับ <laughs> เรียกโคตรแปลกแล้ว pro player ไหมครับอยู่ pro player ไหมครับ ว่าไง pro player pro player ไหม pro player อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่โดนแลกกันคนละนัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่แลกแล้วไม่แลกแล้วแรงจังวะแรงจังวะฮะแรงจังแรงจังฮะแรงจังฮะ แรงจังฮะ แล้วแรงจังฮะ pro player ไหมครับเนี่ยฮะ แรงจังเลยเนี่ยฮะ ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมเว้ยเอาโดนไปหนึ่งนัดเอาว่าไงโดนไปอีกนัดไหมไม่โดนนะฮะโดนไปอีกนัดยิงไป ยิงไปนะยิงไปนะ ยิงไปเขาก็รอรีเลือดนะผมก็รอรีเลือดนะวันนี้ผมว่าก็ไม่น่าจะจบเอาเอาเขามาจากไหนเอาเขาปาลงไปข้างล่างทำไม เขาปาผิดนะเขาปาเออลูกบอลเอนเดอร์ อู้ อู้ ลูกบอลเอนเดอร์ลูกบอลเอนเดอร์โอ้ พี วี พี พี วี พี สุดรอโอ้พระเจ้าดาบเขาดาบเพชรโอ้ไม่โอ้ยตาย โอ้ยแพ้โอ้ยเซ็งเลย <laughs> โอ้แต่โคตรสูสีเลยนะโอ้โหนี่ตาแรกของผมนี่ทำไมมันลำบากยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้นะ <laughs> แล้วก็ยาวนานมากเลยเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ผม blackfrisk ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะสำหรับใครที่อยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะสามารถกดเข้าไปเล่นกันได้เลยนะตอนนี้ผมเมื่อยแล้วผมไปพักดีกว่าตาหนึ่งนี่เล่นไปเกือบครึ่งชั่วโมงแทบจะเป็นลมโอเค บายเจอกันชาติหน้าเด้อ See ya tomorrow นี่แพ้เพราะดาบเลยเนี่ย